นี้เราก็ได้ถึงโรงแรมแล้วโซฟิเทลโซ หัวหิน วันนี้มาพักที่นี่
นี่นะคะเพื่อนๆ
นี
เขาจะมีให้เราจอดรถ
่
นี่เขามีรถกอล์ฟให้นั่งเข้าไป
นั่งรถเข้าไปใช่ไหม ตอนนี้ถึงไหนแล้วคะ
เขามาทางด้านในแล้ว
ค่ะ
พี่ๆเขากำลังเอาพวกกระเป๋าไปเก็บในห้องให้เรา
เก็บของให้ใช่ไหมคะ โอเค เราไปดูห้องกัน
เราไปดูห้องกันมามันนั่งรอนานแล้ว
<laughs> อุ้ยมีตัวอะไรด้วย
ป้าขายยืนตากแดดนะ ว้าว
เสือชีตา
หัวใจ
<laughs> สวยไหม นี่ครับบรรยากาศ มาอันนี้ไปดูห้องก่อนหรือว่ายัง
ห้องแต่เครื่องบินป้า
ลองดูกันไหมล่ะ
มันมีห้องให้อัปเกรดไหมคะน้อง ถ้าจะเป็นด้านล่าง
นะครับบรรยากาศ มีใครอยู่ไหมคะ แนนว้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีตอนเช้า
<laughs> ห้องเป็นยังไงบ้างคะ นี่นะครับบรรยากาศ
นี่ดูสิห้องเขาหรูมากเลยจากด้วยสีทอง
ว้าว
นี่เตีย
เห็นสระไหมคะ
งของเราโอ้ย่เตียงนุ่มมากเลยอะ
นี ก็จัดโซนได้ไฮโซมาก
เตียงนุ่มมาก เดี๋ยวไปดูวิว
อันนี้ด้านหลังเป็นห้องแต่งตัว
นี่
ใช่ไหม
วิวที่เฟรมจะเล่นนี่
ลองเปิดออกไปดูสิคะ
คือสิ่งที่เฟรมอยากจะเล่น
อัปเกรดด้านล่างไม่ได้เลยอะ
แถวๆตรงนี้นี่คือน้ำลึกหมดเลย
โอ้ มีระเบียงด้วยเหรอคะ แม่ลูกชมวิวค่ะไหนเปิดลองไปดูสิคะ
ด้านนอก
ว้าว บรรยากาศคือดีไหมคะ
อยากเล่นแล้ว
นี่ โหมีเครื่องเล่นด้วยอ่ะน้องเฟรมจะผ่านด่านไหมเนี่ยวันเนี้ย
ผ่าน
โอ้ฝั่งนู้นก็จะเป็นติดสระเนาะ
ผ่านชัวร์เลยผ่าน
ตรงนี้ก็มีติดค่ะแต่ว่าเต็มหมดแล้ว
ห้องข้างล่างเต็มหมดแล้วนะเพื่อนๆแรกเราว่าจะมาอัพ
เราได้ นู่นนู่นที่ขับข้างในแล้วใช่ไหม
ไม่ทันแล้วมีคิดขับด้วยเพื่อนๆ
นู่น
ไปเล่นเลยได้ไหมอยาก
นี่เครื่องเล่น
Let's go
โอเค เดี๋ยวขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ
เล่นน้ำคือก็ต้องการเล่น
<laughs> อันนี้เป็นฝั่งแต่งตัว
เป็นต้องการที่จะเล่น
นี่ห้องนอน
เป็นต้องการที่จะเล่นน้ำแล้วก็เล่นคิส
โอเค ไหนไปดู ห้องน้ำสิคะเป็นยังไงมั่ง
นี่ผนังไม่ทำอะไรนะแต่ดูดี
ผนังดิบมากค่ะ นี่ชุดคลุม
ดิบแล้วแค่เอากรอบมาใส่แค่นี้เองแค่นี้ก็สวยแล้วอ่ะ
นี่ห้องครัว
ได้ยินเหมือนเสียงนกเลยอ่ะ
ห้องครัว มีโซนอาบน้ำกว้างมากค่ะ ดูสิ
ไฮโซมากค่ะ
กว้างมากเลยอ่ะ
มีอ่างนะคะ วันนี้มาม่าแช่อ่างไหมคะเนี่ย
อ๋อ นู่นห้องน้ำ
ไฮ
เรามาดูตรงนี้ก่อนได้ค่ะ
นี่ลูกสาว ลูกสาวคะนี่ดูอ่างค่ะ โอ้ ลูกสาวลงอ่างแล้วค่ะ นี่ห้อง
พอดี
น้ำ
ป้าพอดีเป๊ะเลยค่ะ
เรากำลังหาที่ตรงนี้หน่อย
ป้าขา
อ๋อ
อ่ะเขามาส่งกระเป๋านะ
นะครับ
เขามีไม่พอเฮ้ยป้าเขามีอันนี้ให้
เยอะด้วยค่ะ เยอะเลย
ที่สิ่งอำนวยความสะดวกให้เราด้วย
นี่ครับ เรามาดูสระ ผู้ใหญ่กันเป็นยังไง กี่เมตร
มันก็มีของเล่นไงไปนู้นตรงนู้นของเล่น ตรงนี้สำหรับตกปลาเงียบๆนี่ไงมีฟิตเนส มีสปา
ไฮโซมากครับ ไปไหนต่อ บรรยากาศ ชายหาด มา ไปไฮ อากาศริมทะเลครับ อันนี้ข้างๆกันเป็นรถบ้านด้วย นี่ธงแดงนะครับ ลงไม่ได้คลื่นแรง อันนี้ก็เป็นบาร์ เฟรมซ้ายมือค่ะ ขวามือ
ทางนี้ก็ได้ นี่น้องปั่นจักรยานเล่นแล้วนะ
น้องไม่สนโลกแล้วน้องเฟรม น้องปั่นจักรยานแล้ว ไปวิ่งน้ำพุเลย
โอ้โห
<laughs>
โอ้ยร้อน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 
เดินทะลุ
อ๋อมันเป็นบันได มันไม่เป็นแบบวิลล่า There you go.
<laughs> แดดยังแรงอยู่เลย
เย้
คิดขับคิดขับ
อยู่แล้วเนี่ย เราไปข้างในคิดขับกันดีกว่าไหม
ร้อนๆงี้ ร้อนๆงี้ตากแอร์ก่อนดีกว่า ต้องไปคิดขับก่อนเพื่อนๆ
โอค่ะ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 โอ เย่
นู่นเขาไปนอนกันสบายเลยเฟรม เข้าไปดูคิดขับกันเพื่อนๆ ต้องลงชื่อกันป่ะ มีตู้ปลาด้วยข้างล่าง
อ้าว
ปลาทองกับตัวอะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาลงชื่อก่อน
ยังต้องลงชื่อไหมคะ
บรรยากาศในห้องคิดขับ นี่มีตัวต่อน้องเฟรมด้วย